สวัสดีครับ ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน เรื่องราวของวาสนา วาสนาคือบารมี วาสนาคือสิ่งที่มีสำหรับบุคคลคนใดคนหนึ่ง บางคนมีวาสนาน้อย บางคนมีวาสนามาก แม้จะมีรูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามแค่ไหนหากบุญญาวาสนาไม่มี หรือบุญเก่าที่เคยทำไว้ในชาติปางก่อนไม่มี คือวาสนานั่นเอง ก็ย่อมนำพาให้ชีวิตตกอับได้เช่นกัน วาสนาทางธรรม และวาสนาทางโลก ที่พูดในวันนี้ คือเรื่องราวของธรรม ทางธรรมและทางโลกค่อนข้างที่จะเดินทางขนานกันมาเรื่อยๆ แต่บุญญาวาสนาของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน และเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ ระหว่างวาสนาทางโลก และวาสนาทางธรรม ว่ากันว่า คนเรานั้นถึงจะเกิดแตกต่างกัน ไม่ว่าจะทุกข์ ร่ำรวย เป็นเศรษฐี เป็นกษัตริย์ นั่นคือวาสนาทางโลก บางคนมีวาสนาดี เกิดมาในตระกูลที่ร่ำที่รวย พอเกิดมาก็ได้ร่ำเรียน มีกิจการ มีครอบครัว และมีอะไรที่เติบโต มีรถรามบ้านช่อง บ้านเรือนหรูหรา มีหน้าตาทำอะไรก็ดีไปหมด มีบริวารมากมาย มีเพื่อนฝูงเยอะ มีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย นั่นคือวาสนาทางโลก ก็ผิดอีกกับบางคน เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แม้นจะหาอะไรมา ก็ไม่สามารถที่จะดั้นด้นขึ้นมาให้ชีวิตนั้นดีขึ้นได้ วาสนาทางโลกก็ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้ หากบุญเก่าไม่เคยกระทำ หากกรรมเก่าที่เป็นกรรมดีไม่เคยสร้างไว้ ย่อมไม่มีวาสนาทางโลก ส่วนวาสนาทางธรรมนั้น อันนี้แตกต่างกับทางโลกสิ้นเชิง แตกต่างกันอย่างไรหนอ คำว่าแตกต่างที่ว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นบุคคลเช่นไรก็ตาม ไม่ว่าจะร่ำรวย ยากจน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ดี คนที่ชั่ว แม้กระทั่ง คนที่ตกทุกข์ได้ยาก หากแม้นวาสนาทางธรรมของเขา หรือของเขา ของเก่าที่เขาเคยกระทำมาแล้วตั้งแต่ในอดีต หลายภพหลายชาติ เราไม่รู้หรอกว่า คนคนนั้น คนคนนี้ แม้กระทั่งตัวเราเอง มีวาสนาทางธรรมมากน้อยแค่ไหน แต่เมื่อวาสนานั้นเดินทางมาถึง วาสนาก็จะนำพาเราเข้าสู่ทางธรรมโดยอัตโนมัติ เราจะเห็นได้ว่า บุคคลที่ยากจน ทำไมเขาปฏิบัติธรรมไปได้เร็ว มีหูทิพตาทิพย์ รู้จักใจคนคนนั้นคนนี้คิดอย่างไร นั่นคือวาสนาทางธรรมของเก่า บางคนอ่านหนังสือธรรมะ ยังไม่จะหมดหน้า ไม่จะหมดเล่ม แต่ก็พอที่จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ ว่าในหนังสือเล่มนั้น เรื่องเรื่องที่อ่านนั้น พอจะเป็นไปอย่างไรนั่นเอง นั่นคือวาสนาทางธรรม และบางคนเวลานั่งสมาธิ จิตรวมได้เร็วมาก จิตเข้าสู่ความสงบได้เร็วมาก นั่นคือวาสนาทางธรรมเขามี ถึงจะเป็นคนยากจนก็ช่าง ถึงจะเป็นร่ำคนร่ำรวยก็ดี หากวาสนาทางธรรมของเขามีเพียงพอที่เต็มสมบูรณ์แล้ว เขาย่อมเดินทางในทางธรรมไปได้ไกล วาสนาทางธรรมย่อมส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและจิตใจ บุคคลคนนั้นเปรียบเหมือนผู้ไม่โกรธ ผู้ไม่เกลียด และผู้ระงับความโกรธเกลียดได้ดี มีความอดความทน ไม่พูดจาใส่ร้ายใคร ไม่เอะอะโวยวาย เพราะวาสนาทางธรรมของเขาบังคับบังคับจิตบังคับใจของเขาอยู่ ผู้ปฏิบัติธรรมและผู้ไม่ปฏิบัติธรรมย่อมรู้ดีว่าตัวเองนั้น หรือตัวบุคคลอื่นนั้นเป็นอย่างไร เป็นเช่นไร วาสนาทางโลกและวาสนาทางธรรมก็เลยเดินคู่ขนานกันมาเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตาม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า บุคคลที่จะหลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ได้เพราะความเพียรเหมือนกัน หากใครอยากมีวาสนา ก็ต้องกระทำเหมือนกัน ใช่ว่าจะเกิดขึ้นมาเอง อยากมีวาสนาดี อยากมีวาสนาไปทางธรรมให้เร็วขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับความเพียร ขึ้นอยู่กับการกระทำ มันกระทำ ขี้เกียจก็ทำ ขยันก็ทำ อย่างเช่น วันนี้เราตั้งจิตอธิษฐานว่า จะนั่งสมาธิสักห้านาที พอถึงเวลาจะนั่ง รู้สึกขี้เกียจ รู้สึกว่าอยากพักผ่อน นั่นแหละ กิเลสตัวเป้งเลย มันเข้ามาขัดขวาง เราก็ต้องทำ ฝืนทำ พยายามทำ ก็เลยว่าขี้เกียจก็ต้องทำ ขยันก็ต้องทำ ทำไปสักวันหนึ่ง มันก็ต้องทำได้แน่นอน เหมือนกับเราเอาโอ่งน้ำไปรองน้ำฝนที่หยดลงจากฟากฟ้า บางวันน้ำตกไหลลงมาจากฟ้าเยอะ ก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะ บางวันฝนรินลินก็ได้น้อยเป็นธรรมดา แต่ใช่ว่ามันจะหายไป มันจะตกมาก มันจะตกน้อย มันก็ตกลงในโอ่งแดงเหมือนกัน ตกเข้าวันนี้ ตกเข้าวันหลัง รับรองว่ามันต้องเต็มโอ่งแน่นอน ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้เจริญสมาธิภาวนา ผู้ชอบสวดมนต์ไหว้พระ หรือดำเนินชีวิตในทางธรรม สักวันหนึ่ง ธรรมจะค้ำจุนเขา และส่งเขาหลุดพ้นจากวัฏสงสารแห่งเลวร้ายนี้ เข้าสู่แดนมรรคผลนิพพาน ตามพระพุทธองค์ ตามพระอรหันตสาวก แล้วเราก็จะรู้เองว่าการหลุดพ้นนั้นเป็นอย่างไร ไม่มีใครอธิบายให้ใครเข้าใจได้ง่ายๆ แบบลึกซึ้งนั้นไม่มี ต้องเกิดกับตัวเองเท่านั้น สภาวะธรรมต่างๆ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับจิตใจ เกิดขึ้นกับร่างกาย ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจึงจะรู้ แล้วเราอยากรู้ เราอยากเห็น เราต้องปฏิบัติให้ได้ ความเพียรต้องมีให้เยอะ ความอดความทนก็ต้องมี ใครปฏิบัติได้เยอะ ย่อมได้เยอะ ใครปฏิบัติน้อย ก็ย่อมได้น้อย วาสนาขึ้นอยู่กับการกระทำ ขึ้นอยู่กับความเพียรของเรา ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย วาสนาดีหรือไม่ดี อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับเราแล้วละครับ วาสนาจะเป็นอย่างไรของใครแต่ละคน ขึ้นอยู่กับตัวเอง ขอให้ทุกท่านโชคดี มีวาสนาทางโลกทางธรรมที่ดี ควบคู่กันไป ตราบเท่าเข้าถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ